สวัสดีจ้า วันนี้ป้าพาเข้ามาในมหาลัย ของไอเนี่ย นอตติงแฮม เห็นไหม มีสระน้ำ ไปเดินไป อันนี้สนามกอล์ฟ ตีกอล์ฟ
Not very good.
Make video. สวยไหม อ๋อ
That's the boiler room for the heating for the whole campus. You heat the building, you have one big boiler room.
นี่เราเห็นสกู
There.
นี่เราเจอสกู เห็นไหมเห็นไหมกระรอกกระรอก ตัวเบลอเลย นี่นี่นี่ ไปแล้ว นี่นี่ นี่ เห็นไหมทุกคน นั่นนั่นนั่น กระรอกกระรอก ไปไงจ๊ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นต้นแล้ว หลบมา เห็นไหม นี่ น้องแนนเดินไปแล้ว ไปถ่ายรูปตรงนู้น เห็นไหมเนี่ยมาในมหาลัย นอตติงแฮม เมื่อกี้นั่งรถไฟ รอบเมืองมาแล้วมาเจอเลยโดดลงตรงนี้ เป็นมหาวิทยาลัย นี่ดอกไม้เห็นไหม ขาวเลยสวยจังเลย เห็นไหมทุกคน ไปเดินไปเรื่อยๆ คนก็เดิน สวยนะ เห็นไหม นี่นี่นี่ ป้าพามาดู ดอกไม้สวยๆ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหมดแล้วจ้า ไหม นี่ <laughs> ป้าอยู่นี่จ้า เดี๋ยวป้าจะดู ให้ดูดอกซ้อน สวยไหม โอ้ใหญ่เกือบเท่าหน้าป้าเลย ดูต้นไม้ต้นนี้ดอกสวย พาไปดู ดอกไม้นี่สีสวยสวย สวย ยังไม่บานเลย อันนี้เดี๋ยวให้ดูดอกบาน เขาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้บานแล้ว เป็ดอ้อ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 นี่เดินใน เห็นไหม ดูฝั่งนู้นเลย ดอกอะไรเอ่ยสีเหลือง โอเคสวย นี่ดอกอันนี้สวยป่ะ เห็นไหม นี่สวยไหม นี่ ต้องอย่างนี้ นะวิว ดูวิว สวยไหมทุกคน สวยนะ เหมือนดอกกระดิ่ง โอ้มีความสุข มันไม่หนาว เอ้ยมันไม่ร้อน ถ้าแดดดีๆนะโหเดินเพลินเลย แต่มันก็ไม่หนาวเท่าไหร่หรอก ดีกว่าเมื่อเช้า เห็นไหมตรงนู้น ต้นไม้นะกำลังออกผลิใบ แดงหมดเลยทั้งต้น มหาลัย รั้ว ใหญ่ใหญ่ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมทุกคน นี่ สวยไหม เนี่ย เห็นไหม งั้นเขาไปถ่ายรูปกันตรงนู้น สวยมากเลย โอ้เดี๋ยวป้าจะพาไปถ่ายรูปตรงนู้น เดี๋ยวเราก็คลิปนี้เราก็เท่านี้ก่อนเดี๋ยวป้าจะทำคลิปใหม่เดี๋ยวให้มันได้8 นาทีก่อน นะ ตรงข้างหลังป้านี่ก็จะเป็น ป่าสวนที่เขาเดินเล่นไง เนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะเขาถึง นี่ในรั้วมหาลัยของนอตติงแฮม นอตติงแฮมเออนะเรียกไม่ถูก กระดิ่ง เท่านี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ป้าด้วยนะจ๊ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคน ขอบคุณที่ยังตามป้าอยู่ กดแชร์ป้าด้วยนะคะ บาย